Q and A รอบใหม่ ในรอบนี้ มีแคทบูมาด้วย อันนี้คือแคทบูที่ผมรู้จัก ผมจะขอรวมอันอื่นนั่นละกันที่แบบ คำถามข้อแรกนะตัวแรก คือตัวแรกตัวแรกคือมันแบบมันก็ ถ้าจากแล้วก็ก็น่าจะตายแล้ว นะแล้วก็คือทายาทวินเทอร์คนแรกแหละ ชอบไททันตัวไหนที่สุดในจักรวาลดอมก็แน่นอน ตัวเดียวตัวเดิม Epic Generation My God ระบายสีพี่ลองแป๊บหนึ่ง แคปหน้าจอ เออเดี๋ยวนั้นทำไมเราไม่ ตกแต่งรูปภาพพี่รอมันเนี่ย ตกแต่งภาพพี่รองสักหน่อย <laughs> ทำไมมันดูน่าเกลียดออกไปวะ ช่างเถอะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ตกแต่งภาพพี่ลองสักหน่อยแป๊บนึงโอเคแคปภาพเรียบร้อย มันจะได้หรือเปล่านะ เอ๊ะ เจ๋งเลยหนู แคปเรียบร้อย เห็นไหม สองพันยี่สิบห้า ทำมาทำไมเนี่ย เอาวันนี้ดีกว่า แคปภาพไปทำหน้าปก มาคำถามข้อสองเลยดีกว่า อย่าพูดมัวเลย จะไปเออ ชอบไปท่านตัวไหนจากวันเราสตูดิโอไทยสปีกมันจะลองเล่นเกมผีไหมจะลองเล่นคิดว่าผีมันจะไหมไม่นะถ้ามันมีจะคงกระโดดถีบหน้ามันนานแล้วจะมีคลิปเล่นเกมผีไหมไม่มีชอบหนังผีไหมก็กลางๆเพราะผมไม่ค่อยชอบเสียง จะทำซีรีส์ใหม่ไหมอืม มันจะมีสักประมาณ ไม่ให้แล้วกันนะมันจะมีแบบ อ่ะประมาณนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวดูในวงให้ดีนะ เราจะเฉลยซีรีส์ที่หนึ่งซีรีส์สองสาม และสี่และห้า และหกและเจ็ด และแปด และเก้า และ ซีรีส์ที่สิบและซีรีส์ที่สิบเอ็ดมีทั้งหมดสิบเอ็ดซีรีส์ เอาที่ไหนละสิบสองซีรีส์ต่างหากเว้ย บอกเลยโคตรเยอะ ซีรีส์แรกนะผมขอ ขอเฉลยไปเลยมันจะเฉลยแล้วไป เป็นซีรีส์ จะเฉลยไปถึงซีรีส์ที่สิบนะซีรีส์แรกนะ จะเกี่ยวกับ การต่อสู้แย่งชิงนะคือแบบอะไรนะ การต่อสู้แย่งชิงพื้นที่ ที่ที่ซีรีส์ซีรีส์แย่งชิงพื้นที่ซีรีส์ที่สองที่ผมคาดไว้ก็คือ คือ ซีรีส์เทพนะครับ ครับ ครับคือพระเอกแกก็ได้เกิดคือ ตัวพระเอกเนี่ยจะได้เกิดมาที่ต่างโลกที่มีพลังวิเศษนะเหมือนกับไอซีรีส์องค์ชายแล้วที่สามนั่นแหละ แต่ยังไงอะเหรอ ผมหา มันแบบ พระเอกอะจะไปในซีรีส์ คือจะไป แล้วก็ซีรีส์ที่สามนะคือคือซีรีส์ที่ ตะลุย ตะลุย ตะลุยป่านรกนะนั่นคือก็ตรงตามชื่อเลยแหละแต่พระเอกของเราเนี่ยเป็นคนเป็นทายาทนะครับ ทายาทนักรบนะแล้วก็ ไม่ใช่ซีรีส์เจ้านักรบนะทายาทนักรบแล้วก็ซีรีส์ ที่สี่ปะสี่ห้าวะ สี่แหละสี่แหละเออ อืม เสียไปแล้วปะวะ เออ <coughs> ซีรีส์ต่อไปนะก็จะเป็นสี่ใช่ไหมสี่ห้าน่าจะสี่ ซีรีส์ต่อไปก็คือคือซีรีส์วิหารวังมังกร และซีรีส์ที่ห้าก็คือ คือจักรพรรดิฮัตฮัตผู้ผู้ไม่เคยล้ม ล้ม ซีรีส์สี่ผู้ควบคุม ซีรีส์ที่ห้า บอกไปกี่ซีรีส์แล้วนะ เจ็ดแล้วไหมเจ็ดโอ้แปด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  โอ้ยเอาแปดข้อนั้นแล้วกัน แค่นี้พอไม่ไม่สปอยเยอะแล้วกัน ส่วนทีนี้ให้ทุกคนโหวตกันเองเลยว่าจะ แต่ผมอยากเล่น อี พี ผ้าห่มนะ เพื่อนผมเนี่ยโหวตไอ้ฝันร้ายไม่รู้จบห้าคำสาป นะ คำถามต่อไป สิ่งที่ ขอ สิ่งที่ชอบที่สุดคืออะไรชอบหมายถึงอะไร เนี่ยอาหารอะไรพวกนี้อ่าสิ่งที่ไม่ชอบ นะก็น่าจะเป็น พวกอะไรนะ น้ำขยะเอ้ยสิ่งที่ชอบเออ เออไม่ใช่สิ่งที่ชอบไม่ใช่สิ่งน้ำขยะ สิ่งที่ชอบผมนะก็น่าจะเป็น อืมตัวนี้เหรอครับ เนี่ยมันยังนอนโง่อยู่เลยเนี่ย โอเคแมวเอ้ยไม่ใช่ แมวกับหมา แล้วก็น่าส้มตำอีก น่าอร่อยมากเลยส้มตำมันสวบเข้าไป มันจะทำให้คลิปยืดยื้อที่นานสุด สิ่งที่ไม่ชอบคืออะไรสิ่งที่ชอบขี้หมาไม่ใช่ ก็สิ่งที่ไม่ชอบคือน้ำขยะเปียกรู้จักซิกมาไหมรู้จัก คุณชอบเกมไหนมากตอนนี้ก็น่าจะเป็น Minecraft รูบอกนะ บ้าตอนนี้ผม สมัครเฟซไม่ได้พอสมัครเฟซหน้าจอขาวเลยถ้าคอเราก็เยอะจะคอเราใช่ไหมอ่ะอย่างแรกนะครับ ไอ้ ฟอกเรนเจอร์พี่มิสเตอร์พรามแคทบู บูเพื่อนผมผมก็เคยเดี๋ยวรูปเทคไม่ได้เจ้าชายสวรรค์แหละ แต่คืออันนั้น collab กันอยู่แล้วป่ะวะ น่าจะ collab กันอยู่แล้ว เอ้ย ซึ่ง ที่ผมเห็นมาจากคลิปมิสเตอร์พรามนะคือ ผมก็ไปติดตามจากมิสเตอร์พรามมัน ผมคือไม่คิดว่ามันจะเกินความคาดหมายห้าตัวตามขนาดนี้ไง อืม มาต่อไปสิทธิพิเศษสำหรับคน ที่ เก่านะ มา ผมก็ตอบไปใต้นี้หมดแล้วนะ มา เฮ้ย เราทำเป็นแรงบันดาลใจใช่ เฮ้ย เฮ้ยไม่มีใช่ ต้อง ชอบภาคหนึ่งที่สุดใช่ถูกต้อง สี่มาทำ YouTube มาแปดปีแล้วใช่ถูกต้อง แค่นั้นแหละไปดูเองนะ แล้วก่อนบุยบุยส่วนคลิปผีไหนจะทำต่อจากคลิปนี้เลย แล้วก่อนบุยบุย ผมจะทำสองอันเนี้ย เพราะว่าตรงกลางนะอันนั้นยังไงอะ เกมพี่อะไรก็ไม่รู้ จะทำฝันร้ายไม่รู้จบห้าคำสาปขอโหลดแป๊บนึง ฝันร้ายไม่รู้จบห้าคำสาป อีซาเลนนีน่าอีพีพะหม เกมผีสเลนนีน่า หืม กูรอมันตอนไหนวะ แล้วก็เกมผีฝันร้ายไม่รู้จบห้าคำสาป ก็อ่าไม่ใช่ กูพิมพ์มาเองดีกว่าวะอ่ามาเนี่ย เลขอันนึงมันอยู่ไหนวะ ง่ายๆ มึงมานี่เลยอีพีโชมึงมานี่กูลากมึงขึ้นมาจากนรกแล้วโอเค ขอตั้งใช้ใหม่ก่อน เกม เกม ผี เกมเกมผี เกมผี บอกเกมผีเอ้ย ช่างมาแล้วกู เออแค่นั้นแค่นี้ ลาก่อนบ๊ายบาย